สวัสดีค่ะ มาพบกับปิมอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Toyota ป้ายแดงโปรโมชั่นแรง by ปริมค่ะ วันนี้ปิมจะพามาชมรถลูกค้านะคะ ลูกค้าให้เราแต่ง Revo D นะคะ แปลงหน้าเป็นตัว จี อาร์ Sport นะคะอ่าเดี๋ยวปิมพาชมนะคะว่า แต่งออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะคือรุ่น Revo D สองจุดสี่ Mid Gear Auto ค่ะ สีดำนะคะมาในราคา เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า นะคะ ลูกค้าต้องการให้เราเปลี่ยนในส่วนของตัว ด้านหน้าค่ะ เป็นแต่งเป็นสไตล์ จี อาร์ Sport นะคะ เรามาดูว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ เราเลือกลาย Emotion นะคะ ขอบ ยี่สิบ Denso ผลิตนะคะ แล้วก็ยาง Toyota Open Country ขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ใส่แล้วเต็มซุ้มล้อสวยลงตัว มากๆค่ะ ในส่วนด้านหน้านะคะ ลูกค้าก็มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น จี อาร์ Sport นะคะ เบ้าไฟตัดหมอกนะคะ เราเปลี่ยนคิ้วไฟตัดหมอกให้นะคะ ใส่สติกเกอร์โลโก้สีแดงนะคะ ส่วนเบ้ามือเปิด นะคะ ก็จะเป็นสีดำ กระจกมองข้างนะคะ ด้านของตัวรถก็จะเป็นสีดำ เราจะจะแต่งสไตล์คุมโทนด้วยสีดำนะคะ ปิมขอฝากแคมเปญรถรุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเลือกรับดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดจะตกงวดละ แปดพันห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาพร้อมชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับในส่วนของตัวดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ว่าจ่ายเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะที่เป็น จี อาร์ Sport นะคะ อ่า ส่วนด้านท้ายนะคะ ของเราก็จะเป็นมือเปิดสีดำที่เปลี่ยนให้นะคะ รุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลัง สี่ จุดนะคะ สวยงามแล้วก็ลงตัวมากนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ พิเศษเป็นรถพิเศษที่เฉพาะรุ่นมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ด้านท้ายก็จะติดสติกเกอร์ จี อาร์ Sport ส่วนด้านภายในนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในสีดำ นะคะ เบาะฝั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าแล้วนะคะ อันนี้ด้านหลังภายในกว้างขวางนะคะ เป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์มากๆนะคะปิมขอฝากแคมเปญนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ นะคะ มองหาในส่วนของตัวรถที่จะใช้งานอเนกประสงค์นะคะ สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ โทรเข้ามาสอบถามแคมเปญนะคะ แคมเปญสามารถทำตามใจลูกค้าได้เลยนะคะปิมก็ขอฝากคลิป วันนี้เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ